รับชมคลิปใหม่ก่อนใคร ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเบียร์นะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่ตำบลสำพันตานะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูที่นะครับที่แปลงนี้นะครับนี่ครับด้านหน้าของผมเลยนะครับจำนวนเนื้อที่ สี่ไร่นะครับสี่ไร่แล้วก็ เก้าสิบกว่าตารางวานะครับนี่ครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะติดถนนคอนกรีตเนี่ยหน้ากว้างมากเลยทีเดียวนะครับประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เมตรนะครับ นี่ครับ ในที่ดินนะครับก็จะมี ต้นไม้สักและก็เป็นไม้หอมกฤษณานะครับนี่ครับหลายต้นเลยนะครับมีต้นกระท้อน ก็มีนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับก็อยู่ห่างจากถนนลาดยางนะครับประมาณสัก สองร้อยเมตรนะครับเป็นถนน หลวงชนบทนะครับไปเชื่อมต่อกับถนนสามศูนย์สี่ห่างจากถนนสามศูนย์สี่เนี่ยประมาณสัก เจ็ดถึงแปด กิโลนะครับแล้วก็ห่างจากตลาดอำเภอนาดีนะครับก็ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเท่านั้นเองนะครับผม นี่ครับที่ดินแปลงนี้นะครับที่ผมจะนำเสนอนะครับก็ ตรงนี้เนี่ยใช่หมดเลยนะครับคุณผู้ชม เนี่ยที่เป็น ต้นไม้สักนะครับใช่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูขอบเขตนะครับเขตแดนนะครับ นี่ครับ เป็นโฉนดนะครับที่ดินแปลงนี้ก็เป็นโฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จนะครับพร้อมโอน นี่ครับที่ดินก็จะเริ่มจาก เสาเขตตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่เสาเขตตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ ตัดตรงไปเลยนะครับตัดตรงไปเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะติดถนนคอนกรีต หน้ากว้างนะครับ นี่ครับมีต้นไม้สัก หลายต้นนะครับ นี่ครับจะไปตามแนวโค้งแบบนี้เลยนะครับหน้าที่ มีไฟฟ้าน้ำประปานะครับเพื่อนบ้านเพียบเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อที่สี่ไร่กว่าๆนะครับแล้วก็ติดถนนคอนกรีตเนี่ยหน้าค่อนข้างกว้างเลยนะครับ กว้างประมาณสัก น่าจะหกสิบเมตรได้เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับในที่ดินก็จะมีแท้งน้ำนะครับนี่มีแท้งน้ำไว้แล้วนะครับ แท้งน้ำประปานะครับ สามารถใช้ไฟฟ้าน้ำประปาได้ทันทีนะครับ นี่ครับไฟฟ้าสามเฟสก็มีสองเฟสก็มีนะครับ เพื่อนบ้านหลายหลังคาเรือนนะครับ นี่ครับ ก็อยู่ใกล้เขตเทศบาลนะครับ ที่ว่าการอำเภอ โรงพยาบาลสถานีตำรวจก็ ห่างจากที่แปลงเนี่ยประมาณ สามถึงห้า กิโลเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับแล้วที่ดินเนี่ย หน้าที่นะครับจะติดถนนคอนกรีตไปจนถึงเสาไฟฟ้าเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชม เนี่ยมาถึงเสาไฟฟ้าตรงนี้นะครับหลักหมุดจะอยู่ ตรงโคนเสาไฟฟ้าตรงนู้นนะครับแล้วก็ตัดตรงเข้าไป นะครับตัดตรงไปแนวนี้เลยครับ นี่ครับถ้าคุณผู้ชมหาที่อยู่อาศัยอยู่พักอาศัยนะครับ เนื้อที่สี่ไร่กว่าๆนะครับ ที่ ไม่ต้องถมเลยนะครับก็คือ แทบจะเสมอถนนแล้วก็ตรงกลางเนี่ย จะออกเป็นเนินๆอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ต้นสักต้น กระท้อน นะครับแล้วก็ต้นไม้หอมกฤษณานะครับ หลายต้นอยู่เหมือนกันนะครับเป็นสิบต้นครับนี่ครับเยอะเลยทีเดียว นี่ครับคุณผู้ชม ต้นก็ค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับ ดินที่นี่ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับอำเภอนาดี อากาศตอนที่ผมมาถ่ายทำเนี่ยประมาณ บ่ายสองนะครับก็อากาศ กำลังดีนะครับ นี่ครับส่วนที่ดินนะครับจะเป็นลักษณะ นี่ครับ คล้ายๆด้ามขวานนะครับ ก็จะ จากที่ผมไปชี้ตรงนู้นนะครับตัดมา มาถึงเนินกองหญ้าตรงนี้นะครับก็จะตัด อ่าตัดตรงนี้ไม่ใช่ที่ของของเรานะครับจะตัด ตัดตรงเนินตรงนู้นนะฮะตัดนี่ครับตัดไปนู่นถึงกอไผ่เล็กๆนะครับ แล้วก็ตัด ตรงไปทั้งหมดนู่นนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพถ่าย ทางอากาศอีกทีนะครับ นี่ครับแต่ตรงเนี้ยใช่หมดเลยครับคุณผู้ชม เป็นลักษณะ คล้ายๆด้ามขวานนะครับ แต่มีความลึกนะครับความลึกอย่างด้านหน้าเนี่ยลึกจากถนนเนี่ยก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะครับ นี่ครับ อากาศดีมากดินดีมากครับ นี่ครับ ผมให้ดูบรรยากาศในที่นะครับ เดิมทีที่แปลงเนี่ยเขาปลูกเป็น เป็นสวนไม้หอมกฤษณานะครับเนี่ยต้นที่เห็นเห็นอยู่นะครับ เนี่ยไม้หอมทั้งนั้นเนี่ย เนี่ยไม้หอมกฤษณาทั้งนั้นนะครับ เอาไปไว้ทำ น้ำมันหอมระเหยอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็ได้ตัดต้นขายไปหมดแล้วนะครับก็เหลือ ประมาณ ที่เห็นคร่าวๆเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ต้นได้นะครับ ยี่สิบสามสิบ ต้นได้เลย นี่ครับ นี่ครับตรงที่ผมเดินมาเนี่ยมันจะไม่ใช่นะครับก็จะตัดนี่ฮะเห็นเสาไหมฮะ ตัดตรงมาตรงนี้ ตรงกองตรงกองไม้นะครับ แล้วก็ตัดตรงไป ผมพาไปชมด้านหลังนะครับ นี่ฮะด้านหลังก็จะติดกับเพื่อนบ้านอีกเช่นกันนะครับ นี่ครับ เนี่ยตรงนี้ ที่เป็นกองหญ้าเนี่ยใช่หมดเลยนะครับ ก็เป็นพื้นที่ในจำนวนสี่ไร่ กว่าๆนะครับมีเศษตารางวา นะครับ นี่ครับ ช่วงนี้หน้าฝนก็ อาจจะรกนิดนึงนะครับ นี่ครับ ข้างเคียงเนี่ยเขาก็ทำเกษตรทำสวนปลูกบ้านนะครับ บ้านพักอาศัย นี่ครับคุณผู้ชม ก็ ที่ของเรานะครับแปลงที่ผมนำเสนอเนี่ย ก็จะมาถึงตรงนี้ นะครับ นี่ครับตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาปักเสาให้อีกทีนะครับคุณผู้ชม แล้วก็จะเป็นแนวต้นหญ้าเห็นไหมฮะ แนวต้นหญ้ายาวไปเลย เนื้อที่สี่ไร่นะครับสี่ไร่กว่าๆนะครับ ใกล้เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับก็ ประมาณเจ็ดกิโล นะครับ น้ำตก แก่งหินเพลิงนะครับก็ ประมาณหก หกกิโลนะครับ บริเวณแถวนี้นะครับก็ ทำที่พักรีสอร์ทนะครับ กันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่ครับ หรือจะไปเที่ยววังน้ำเขียวนะครับ ก็ขับรถอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ นี่ครับ มีต้นไม้หลากหลายชนิด นี่ครับคุณผู้ชม ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ก็ จะทำการ รังวัดเขตให้อีกทีนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากครับ อากาศที่นี่นะครับ ช่วงหน้าหนาวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ อยู่ในเขตใกล้อุทยานเขาใหญ่อยู่แล้วนะครับ เรื่องน้ำท่วมนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ที่แปลงนี้นะครับ ก็สูงกว่า ระดับน้ำทะเลเนี่ย ประมาณห้าสิบเมตรได้เลยนะครับ นี่ครับ หลักเขตก็จะมาถึงเสาไม้ตรงนี้นะครับ เสาไม้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะตัด ตัดตรงไป ตรงที่เป็นเจดีย์นี่ไม่ไม่โดนนะครับ จะตัดตรงไป นี่ครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับ ก็อ้างอิงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะครับ พิกัดก็ตำบลสามพันตา อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เนื้อที่สี่ไร่กว่าๆนะครับ นี่ครับ ห่างจากถนนลาดยางเนี่ย ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ มีเพื่อนบ้านไฟฟ้าน้ำประปา ร้านค้าอยู่อาศัย ตลาดสดนะครับ ก็ห่างจากที่ประมาณสามกิโลนะครับ ตลาดสดโรงเรียน แล้วก็เป็น สถานที่ราชการนะครับ ก็ประมาณ สามถึงห้า กิโลนะครับ นี่ครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แปลงนี้ก็ คุ้มครับ คุ้ม เพราะว่าที่ไม่ต้องถมเลยนะครับ คุณผู้ชม สามารถซื้อแล้วก็พัฒนาอยู่อาศัยได้เลยนะครับ ปลูกบ้านพักอยู่อาศัยได้เลย ดินที่เนี่ยดีมากนะครับ บริเวณใกล้ๆนะครับ ก็ ปลูกทำสวนทุเรียนกัน เป็นพันๆต้นเลยนะครับ ใกล้ๆนะครับ ก็ ระหว่างทางขับมาดูที่เนี่ยก็จะผ่านอยู่แล้ว นะครับ นี่ครับ อากาศดีมากครับคุณผู้ชม นี่ครับ ตอนนี้บ่ายสองนะครับ ดินก็นี่ฮะ ที่ไหนมีหญ้าขึ้นเยอะๆครับ ดินที่นั่นดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าหญ้าไม่ขึ้นก็ บ่งบอกถึงความ ไม่สมบูรณ์ของดินนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม คือในมุมกล้องผมอาจจะดูเหมือนต้นเล็กนิดนึงนะครับ ต้นไม้แต่ว่า ของจริงนี่ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เนี่ยอย่างต้นเนี่ย ก็ไม้หอมกฤษณาเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณ หกสิบ เซนได้ครับเนี่ย หกสิบถึงแปดสิบ เซนได้เลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับคุณผู้ชม สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ สวยมากครับ ต้องมาชมด้วยตาตัวเองนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบที่จะเป็นด้ามขวานนะครับ ก็จะมีแปลงด้านในตรงเนี้ย ประมาณเนื้อที่ประมาณสองงานนะครับ เขาก็จะขายด้วยนะครับ ถ้าซื้อก็ จะได้ความเหลี่ยมเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับ นี่ครับ รถก็สัญจรเข้าออกสะดวกสบายครับ เป็นถนนคอนกรีตเชื่อมต่อกับลาดยางเลยนะครับ ห่างจากถนน สามศูนย์สี่ ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ คร่าวๆ นี่ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมเบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ ติดตามและรับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ